สวัสดีชาวไทยทุกๆท่านที่มีบัตรประชาชนนะครับ ขอเชิญท่านใช้บัตรประชาชนนั้นนะเพื่อยกระดับตัวท่านเองนะครับ เป็นโสดาบันธิปไตยเพื่อได้ตำแหน่งประมุขฝ่ายปกครองนั่นเอง ซึ่งท่านจะเป็นรัฐบาลไปตลอดกาลตลอดชีวิต ใช้บัตรประชาชนครั้งนี้เลือกตัวเองฮะด้วยการเลือกไปที่ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ซึ่งลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนั้น มี The Super Standard ที่มี 4 แพลตฟอร์มนะและใน 4 แพลตฟอร์มนั้นก็จะต้องไปปฏิวัติประเทศไทย 10 ด้าน 10 เรื่อง จึงจะเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน และเป็นประโยชน์มากกว่าพรรคการเมืองถึง 10 เท่านะขอเชิญท่านเข้าเรียนรู้ว่า ประโยชน์ที่ท่านจะได้รับจากการปฏิวัติประเทศไทย 10 ด้าน 10 เรื่องนั้น ดีกว่าพรรคการเมืองอย่างไรนะขอเชิญเข้าเรียนรู้ในคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตย ซึ่งมาเชิญชวนประชาชนทุกคนยกระดับตัวเองเป็นโสดาบันธิปไตย เพื่อจะทำหน้าที่เป็นประมุขฝ่ายปกครอง เพื่อบริหารประเทศเอง โดยใช้มือถือกดบริหารได้ตั้งแต่ตำบลจังหวัดประเทศและนโยบายต่างประเทศ นี่คือการปกครองแบบใหม่ โลกยุคใหม่ที่คนไทยจะประกาศตัวประกาศตนต่อเวทีโลก ด้วยระบอบการปกครองธรรมาธิปไตยของพระพุทธเจ้านั่นเอง พระพุทธเจ้าให้การปกครองไว้3แนวทางคืออัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยและธรรมาธิปไตย โลกใช้อยู่2อันคืออัตตาธิปไตยและโลกาธิปไตย อัตตาธิปไตยคือเผด็จการโลกาธิปไตยคือนายทุนนะสองอันนี้ประเทศไทยใช้อยู่สลับกันไปสลับกันมา ก็ไม่ต่างกับการหนีเสือปะจระเข้หนีจากนายทุนก็มาเจอเผด็จการหนีจากเผด็จการก็ไปเจอนายทุนสลับกันอยู่นี่แหละครับเผลอๆทั้งสองอันนี้ก็ผสมกันได้ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งมีทั้งสองอันเลย นั่นคือประเทศไทยที่เป็นอยู่นะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้กลไกรัฐและโครงสร้างรัฐของไทยเดิมที่ใช้กันมาถึง 90 ปี เราจะประกาศยกเลิกไม่ใช้นั่นเองโดยเลือกไปที่ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจก็จะได้ระบบการปกครองใหม่ ที่เป็นของประเทศไทยเอง เป็นของใหม่นั่นคือระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงนั่นเองนะฮะซึ่งก็คือธรรมาธิปไตยที่พระเจ้าได้นำนะฮะเพราะฉะนั้นธรรมาธิปไตยกับประชาธิปไตยสูงนั่นคืออันเดียวกันนะครับก็ขอแจ้งให้ทราบมันเป็นการยกระดับประชาชนนั่นเองนะครับ ยกระดับประชาชนเป็นประมุขฝ่ายปกครองเลย เรื่องนี้ประชาชนทุกคนหาไม่ได้ในพรรคการเมือง และยังต้องปฏิวัติประเทศไทย10ด้าน10เรื่องก็หาไม่ได้ในพรรคการเมืองอีก ซึ่งแต่ละด้านแต่ละเรื่องนั้นสำคัญยิ่งใหญ่ แล้วท่านเป็นผู้ที่ดำเนินการตัดสินใจด้วยตัวของประชาชนเอง การเลือกตั้งแบบใหม่ ควรจะเลือกที่ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจไม่ใช่การเลือกตั้งที่ต้องไปเลือกสสพรรคการเมืองอย่างที่เราทำกันเคยทำกันมา ถึงเวลาทำสิ่งใหม่ ยกระดับตัวเอง อัปเดตตัวเองใหม่ได้แล้วว่า ครั้งนี้ต้องใช้บัตรประชาชนเลือกที่ลัทธิ ไม่ไปเลือกที่ตัวพรรคนะครับ เลือกลัทธิ ลัทธิมันครอบคลุมทั้งระบบระบอบการปกครองนะฮะแล้วก็ครอบคลุมทั้งพรรคการเมือง ครอบคลุมทั้งสสเพราะนั้นเลือกพรรคให้เลือกลัทธิเนี่ยได้ครบถ้วน แต่ถ้าไปเลือกสสเลือกพรรคเนี่ยก็เท่ากับเปลี่ยนคนเท่านั้นเอง แต่ว่ากลไกรัฐยังอยู่เหมือนเดิม ลัทธิก็ยังอยู่เหมือนเดิม นั่นคือเรายังใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญที่ผิดที่ประเทศไทยออกแบบมา เพราะฉะนั้นต้องเลือกลัทธิฮะจึงจะหนีออกจากไอ้รัฐธรรมนูญเส้นทางที่ผิดที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะอย่าไปเลือกลัทธิรัฐธรรมนูญที่เราใช้กันมาถึง 90 ปี เปลี่ยนมาใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ เพราะครอบครัวไทยมหาอำนาจนั้น มี The Super Standard ซึ่งเป็นมาตรฐานสูงด้วย 4 แพลตฟอร์ม มีแพลตฟอร์มอะไรก็ไปดูรายละเอียด แต่นี่คือเรื่องใหม่ที่คนไทยทุกคนที่มีบัตรประชาชนต้องอัปเดตตัวเองด้วยการเลือกลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนั่นเองเท่ากับเลือกตัวท่านเอง เป็นประมุขไปตลอดกาลตลอดชีวิตท่านไม่ต้องมาเสียเวลาเลือกพรรคการเมืองอีกต่อไปแล้ว ไม่จำเป็นหมดยุคแล้ว ถึงเวลาเลือกตัวเอง เป็นรัฐบาลเลยไปตลอดกาลตลอดชีวิต ขอเชิญเข้าเรียนรู้ความมหัศจรรย์และยิ่งใหญ่มั่งคั่งสูง ในลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจครับ ผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีครับ